เปิดใจอยู่บ่
โดยเปิดตลอด ข้อยบ่เคย มันบ่ ยังบ่มีผู้ใดเนาะ ก็ต้องเปิดตลอดเนาะ
โดยสะสมคู่มื้อนี่นะคุยกับไผอยู่บ่
บ่ได้คุยกับไผ
บ่ได้คุยกับหนุ่มทางใดบ่
บ่
สรุปมื้อนี้สิมาเปิดใจนี่แบบสิคุยหนุ่มหรือสิคุยหญิงเอาผู้สาวหรือผู้บ่าว
เอาผู้บ่าวเลยเนาะ
ผู้บ่าวเนาะ
โดย
โดยเอาอายุประมาณเท่าใดนี่ผู้บ่าวนี่
อายุประมาณ
สิเอารุ่นน้องบ่หรือรุ่นเดียวกัน
เอารุ่นน้อง
ฮะ
เอารุ่นน้อง
รุ่นน้องโอ้เจ้าอยากกินหญ้าอ่อนอีก
โดย
<laughs>
อ้าว มักบ่าวรุ่นน้องเนาะ
โอ้มักผู้บ่าวรุ่นน้อง
โดย
<laughs> โอ้มันจังแบบมันจังสิหวานมันเนาะ
โดย
<laughs> จังสิหวานมันแน่
อ้าว คือเขาเว้าแล้ว อันข้อยถาม อุ้ย เป็นหยังคือเอาอันผู้เฒ่า คือเอาเด็กน้อย เขาบอกว่า อ้าว เด็กน้อยเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว ผู้เฒ่ามันบ่แล้วบ่ทั่ว เขาเว้าจั่งซี้เด้
มาแปลกบ่พี่น้องมื้อนี้อยู่กลางทุ่งกลางท่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะพี่แหละลงมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาหลายคู่หลายคนบ่จะเอ้ายังฝั่งลาวทำนาอีกแล้วบ่ปัจจิวะแม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นทำนาอีกแล้วเข้าสู่ฤดูกาลทำนาอีกแล้วแต่ว่าเป็นการทำนาข้าวนานาปังพี่น้องเอ้ยนาปังหรือว่านาแซงเนาะภาษาลาวเอิ้นนาแซงมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผู้สาวดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งดำนาทั้งเพิ่นสิมาเปิดใจนำอีกเนาะผู้สาวประเภทสองเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นดำนาเพิ่นสิมาเปิดใจเพิ่นว่าบ่มีผู้อยากได้แน่บ่เพิ่นน่ะบ่มีผู้อยากได้ไปอยู่นำแน่บ่ว่าซั่นเบิ่งเพิ่นแล้วเป็นคนดุคนขยันแต่ยังบ่มีผู้อยากได้อยากเอาอีบ่ว่าซั่นนาก็เฮ็ดเองดำเองเกี่ยวเองขนเองว่าพื้นปลูกมันก็ปลูกเองขวัดเองเอาไปขายเองใช้เงินเองอีกเนาะบ่มีผู้อยากมาใช้เงินซอยแน่บ่เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเปิดใจมากะโอ้โดนเลยได้พี่น้องเอ้ยเราว่าเราเคยอกหักมาแล้ว3เทื่อแต่เรายังบ่ได้เข็ดเนาะเรายังสิเปิดใจเพิ่นก็ดำนาอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยดำนาอยู่เจ็บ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 อยู่บ่ปวดแอวบ่เนาะดำนาน่ะ
บ่ปวด
หือ
ปวดเฮ็ดได้เนาะ ปวดก็อดเอา
หน้าสองไห้
โดย
สิแล้วพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวนา เนาะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน <coughs> จักเดือนเลยนี่เนี่ยจักเดือนเลย
ก็ได้เดือนหนึ่ง
เข้าซ้ำนี่ได้
โดย
เดือนหนึ่ง อันนี้เจ้ามาสามแต่มื้อได้นี่
วานนี่
นี่แหละหน้าเพิ่นซองไห้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดหน้าซองไห้แล้ววะ ปกติเจ้าเฮ็ดคุปีบ่
แม่น
ได้จักสอบนี่
บางปีก็ได้15บางปีก็ได้19บางปีก็ได้10
ห่วย ปีได้10นี่แสดงว่ามันบ่งามที่สันเนาะ
โดย
ฮักเจ้าเสียค่านี่นะปีเท่าใด ค่าเอาน้ำเข้านะ
50,000
โอ้ คือถือแค่
โอ้ยข้อยว่ามันแพงนี่ก็ได้
แพงบ่ เอาเข้าจักเทื่อ50,000น่ะ
เอาข้าวจะมันข้าวสุกพู้นแหล้ว
หากเสีย50,000น่ะยังว่าแพงอยู่
แพงแล้วข้อยเถียงกันกับผู้มาเก็บน้ำ
โอ้ อันนี้เขาเก็บตามมัน ผู้หน้าหน่อยหน้าลายได้นี่เนาะ
แม่น
ถ้าหน้าลายก็เสียแพงกว่านะฮะ
เดี๋ยวนี้เฮกตาร์ละ500,000มั้งปีนี้เขาขึ้นอีกแล้ว
ถ้าเอานะ
เขาเอาเฮกตาร์หนึ่ง500,000ค่าน้ำ
ถ้าผู้โอ้ยไผสิไปเฮ็ดฮอดเฮกตา มีบ่ผู้เฮ็ดฮอดเฮกตาอยู่นี่
นะเขาก็ฮอดเล่นเฮกตาร์
ใส่ เฮกตาละ500,000ค่าน้ำพี่น้องเอ้ย ค่าข้าวโปมน้ำเข้ามานี่แหละ
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นมาพี่ เจ้าสิได้มาสามอีกได้นี่เนาะ
โดย
ดอนนากระแม่นบ่ฮะ
แม่น
เฮาลกออกจากก่อนทีๆนะไปสามมาบ่ได้บ่
แม่น
เฮาลกเอาในหาโลดออกไปสามนะฮะ
เมื่อวานนี่ก็จุแจ้น่ะก็ลกในหันเลยแล้วก็สามในหันเลย เพราะว่าในหันมันเลิกเด้
อันนี้เจ้า หน้าหวานเนาะเจ้าหวานเองบ่นี่
หว่านเอง
หวานเอง อันนี้ไม่ให้แน่ หวานเองพี่น้องเอ้ย เอ้ย ผู้สาว ผู้ใดก็บ่สนใจเพิ่นเนี่ยบ่พี่น้องเอ้ย เนาะคันว่าหักคนนี่คือสิบ่ผิดหวังเนาะเขาว่าเนาะ บ่มีสิผิดหวังเนาะสบายดีเนี่ยจักบาทหนึ่ง
โดยสบายดี
เขาเรียกว่าราชินีท้องทุ่ง เจ้านี่สิเป็นหยังนี่ เจ้าสิเป็นหยัง เป็นราชินีบ่หรือสิเป็นอีหยัง
เป็นชาวนา
เป็นชาวนา
โดย
เป็นชาวนาแล้วนึกว่าสิเป็นราชินีท้องทุ่ง แบบใส่ สูทเจ้าหญิงได้มาเลาะอยู่นำคันนาหั้นนะ
โอ้ยเขาสิบ่ปบเบิดซะบ่แถวนี้เนาะ
ฉันก็ใส่ชุดบิกินี่มาย่าง วาดวิววาดวิวอยู่นี่ นำข้างคันนานี่นะ แล้วก็มาลกกะมาดำนานี่นะ เขาว่าดังปึงปังเลยได้นี่แถวนี้
แม่นอยู่เนาะ
แม่นดังขนาดเลยได้คันเฮ็ดแบบนั้นนะ คนก็รู้จักโลดและบาดนี่ ตามโลกโซเชียล ดังปึงปังเลยคนก็มาหาโลดแล้วไปทางใดก็โหเป็นดาวเด่นดาวดังแล้วบาดนี่ <laughs> สาวส้มจีด ส้มหวานเนี่ยเนาะ
โดย
ยังหวานอยู่บ่
หวานคือเก่า
นึกว่าส้มเปรี้ยวอีก
บ่เปรี้ยว หวานตลอด
<laughs> สาวส้มหวานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หน้าเราขาวขาวพี่น้อง <laughs> เจ้าคือเก่งแท้เจ้าเฮ็ดนาผู้เดียว
ก็บ่ได้เก่งเด้อเห็นได้แต่เป็นลูกชาวนาก็ต้องเฮ็ดนาแล้วเนาะ
เอาแบบมีคนนั่น เอื้อยน้องบังคับอยู่บ่ว่าให้เฮ็ดเด้อต้องเฮ็ดเด้อจังซั่นจังซี้
แม่ก็บ่ได้เฮ็ดเลาว่าบ่จักสิเฮ็ดหยังเลาว่าก็อยากเฮ็ดเองหั้นน่ะเดี๋ยวนี้ฮะ
อ๋อ <coughs>
มักแบบนี้หั้นนะแบบว่า
อ๋อจะมักแบบนี้
มักอยากเฮ็ดแบบนี้หั้น แม่น
ได้ยินบ่เสียงเขียดจะหน้าห้องพี่น้องเอ้ย แบบ ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะก็เลยมักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
โดยเพราะว่าพ่อแม่ก็เคยพาเฮ็ดมาหั้นนะ
โดยเจ้าก็แบบว่ามักใช้ ชีวิตแบบบ้านๆเนาะ
แม่นแบบ ข้อยคิดว่าสมมุติว่าเป็นนั่นก็จะลูกจ้างเขาบัดว่ายังมีเวลาหั้นนะอันนี้ว่าเราบ่ได้มีเวลาหั้นนะอยากไปตอนใดก็ได้อยากเมือตอนใดก็ได้นะแบบ บ่ต้องมีเวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่ได้มีไผมาคุมเรา
แม่น
เอาตามที่เราสะดวก
แม่น
เนาะ เป็นง่ายๆจะเป็นนายตัวเอง
แม่นมื้อวานนี่ก็มากับหมู่ก็10 โมงแล้วก็พากันเมือบัดนี้
10 โมงยัง
10 โมงเช้า
โอ้นึกว่า10โมงกลางคืน
ถือข้าวมาแล้วก็อุ๊ยมากินอยู่เรือนพู้นนะว่ะ แล้วก็พากันมากินข้าวอยู่เรือนเมื่อวาน หมู่มาดำซอยเด้เมื่อวาน เขาเห็นนะผู้เดียวแล้วเขาเลยมาดำซอย
โอ้ ปกติเขาก็สามเบิดบ่แถวนี้
ซ้ำอันนี้เขาก็ซ้ำเมื่อวานนี่เด้
ต้องได้สามพี่น้องเอ้ย
บ่ซ้ำมันหอยกินนั่นเด้
ฮะ
หอยสลี
มีหอยกินบ่อันนี้นะ
แม่น
โอ
หอยกินแล้วมัน้จังอันนั้นนี่แม่นแล้วนี่
อันแถวนี้นะเข้าเขตบ้านค้อเบิดเลยเด้เนาะ
โดย
เข้าเขตบ้านค้อไอ้เด้อพี่น้องเด้อเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพราะว่า ใช้ปกติคือว่าเฮาเดียวเห็นบ้านค้ออยู่หว่างใดนี่
เด้บ้านโคนี่ต้นนี้บ้านน้อยอะเข้าไปอีกนี่ก็บ้านใหญ่
ทางนี้สิเป็นบ้านค้อพี่น้องเอ้ย เนาะบ้านค้อ บ้านค้อคามเฒ่าดงมอนนี่แหละ
โดย
ดงดอกไม้ โคกแหล่งไผ่ล้อมอารัน แม่นบ่
อารันไปทางนั้น
โอ้ไปทางนั้นบ่
โดย
เกี่ยวมาน้องหง
โดย
เจ้าน่ะคนบ้านใดซะ
ข้อยน่ะอยู่คนหลายบ้านข้อยน้องโฮงก็อยู่
ก็อยู่ไสอีก
บางทีก็มานาก็ไปลิ้นบ้านค้อบ้านหยังแล้วก็ไป
โอ้เจ้าเลี้ยงหมดไหมบ่นี่
บ่ได้เลี้ยงเขามันหวานข้อยหวานเพิ่นมันก็เลยมาหมดก็ได้
แม่นๆๆมันหวานเกินพี่น้องเอ้ยหมดจนขึ้น กรณีเจ้าน่ะยังเปิดใจอยู่บ่
โดยเปิดตลอดข้อยบ่เคยมันบ่ยังบ่มีผู้ใดเนาะก็ต้องเปิดตลอดแหละ
โดยสะสมคุมื้อนี่นะคุยกับไผอยู่บ่
บ่ได้คุยกับไผ
บ่ได้คุยกับหนุ่มทางใดบ่
บ่
สรุป มื้อนี้สิมาเปิดใจนี่แบบ สิคุยหนุ่มหรือสิคุยหญิง เอาผู้สาวหรือผู้บ่าว
เอาผู้บ่าวเลยเนาะ
ผู้บ่าวเนาะ
โดย
โดยเอาอายุประมาณเท่าใดนี่ผู้บ่าวนี่
อายุประมาณ
สิเอารุ่นน้องบ่หรือรุ่นเดียวกัน
เอารุ่นน้อง
ฮะ
เอารุ่นน้อง
รุ่นน้องโอ
โดย้
เจ้าอยากกินหญ้าอ่อนอีก
เอามักบ่าวรุ่นน้องเนาะ
โอ้มักผู้บ่าวรุ่นน้อง
โดย
โอ้มันจังแบบ มันจังสิหวานมันเนาะ
โดย
จังสิหวานมันแน่
เอาคือเขาเว้าแล้วเอาอันข้อยถามอุ้ยพี่ช่างคือเอาอันผู้เฒ่า คือเอาเด็กน้อยเขาบอกว่าอ้าวเด็กน้อยเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วผู้เฒ่ามันบ่แล้วบ่ทั่วเขาเว้าอย่างนี้
เออเด็กน้อยเห็นแล้วแล้วก็แล้ว
แม่นแล้วก็ไปไผไปมันเขาว่าหั้นนะแบบเว้าหยอกกันหั้นนะ
อ๋อ อ๋อแนวนั้นบ่
โดย
เจ้าก็เลย ติดตรงนี้
แม่น
คำสอนเพิ่นตัวนี้หรือว่าอคติตัวนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยเก็บมาแบบว่าฝังใจ ผู้เฒ่าเฮ็ดบ่แล้วบ่ทั่ว เด็กน้อยเฮ็ดแล้วไปไผไปมันแล้วแล้วก็แล้ว
แม่นนอนไผนอนมันเท่านั้นนะ
นอนไผนอนมัน มันแม่นอีหลีบ่เนาะแบบนี้เนาะ เพราะเฮาก็บ่ทัน ได้เฒ่าเนาะก็เลยยังบ่ฮู้ว่ามันแม่นคือเพิ่นเว้าอีหลีบ่หั้นนะ
เอ้าก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหล้วผู้เฒ่ากินข้าวกินแล้วยังว่าบ่ได้กินเนาะ
แนวนั้นบ่
แม่น
ย้านเป็นแนวนั้นเนาะ
โดย
เจ้าว่าแม่นซะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่านี่เว้าบ่แล้วบ่ทั่วหั้นนะเพิ่นสิว่าจั่งซี้ คันว่ากินแล้วก็ยังว่าบ่กิน เด็กน้อยนี่กินอิ่มแล้วมันไปแล้วได้เนาะ
โดย
พอนอนมันก็นอนแล้วได้แม่นบ่
โดย
อันข้าวนี่เจ้าเฮ็ดขายบ่หรือเฮ็ดไว้กินนี่
บางทีก็ขายบางทีก็กิน
มีปลาอยู่สาวสมมีปลาอยู่บ่
บ่มี
มีแต่เขียดเนาะ
โดย
หากกบได้ห้องอยู่บ่กลางค่ำกลางคืน
จักแล้วบ่ได้ออกมากลางคืน
เจ้าบ่ได้มาเลี้ยงเจ้าบ่ได้มาเลี้ยงกบบ่แถวนี้
บ่
หมดคือหลายแท้ว่ะ
หลายยังว่าหมดเดี๋ยวนี้
หมดเดียดเลยอยากหลายเด้อนี่เด้อหมดเดียด
หมดคันนั่นดิ
ปานนี่เพิ่นว่า ส่วนพี่น้องเอ้ยเพิ่นส่วนสิมาย่างปลาว่าซั่นบ่มีฮอดปลา ก็ชวนมาย่างปลากินอยู่นาว่าซั่น สงสัยสิมาย่างเขียดตะแอกนี่มั้งเอาแอะเอาแอะเอาแอะอยู่นี่
ย้านแม่นอยู่เด้อ
<laughs> ເຈົ້າຫຼິ້ນລາຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ຫຼິ້ນແຕ່ແອັບກັບເຟສ.
ໂອ້ ແອັບກັບເຟສ. ອໍ ແອັບເຈົ້າກໍຫຼິ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແອັບກັບເຟສພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບສາວສົມນີ້ເພິ່ນເປັນຜູ້ສາວປະເພດສອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລາວກໍຊິມາເປີດໃຈແຫຼະ ເພື່ອວ່າຊິເຈີເນື້ອຄູ່ ເພື່ອວ່າຊິເຈີຄົນແບບວ່າຈິງໃຈແຫຼະ ກໍຢາກມາໃຊ້ຊີວິດຄູ່ກັບລາວນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາວເປັນຄົນດຸໃດ໋ ເຮົາບອກໄວ້ກ່ອນໂລດ ລາວເປັນຄົນດຸ ຂະຫຍັນຂັນແຂງ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຂີ້ຄ້ານ ຄິດວ່າເຈົ້າຂອງຂີ້ຄ້ານແຫຼະ ມາຢູ່ນຳລາວບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເຈົ້າຊິລ້ຽງບໍ່ ຄັນເຂົາຂີ້ຄ້ານກໍດີ?
ໂອ້ຍ
ຊິຮັບລ້ຽງບໍ່?
ກໍເຮັດນຳກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກໍໄດ້ ເຮັດສວນກໍໄດ້ເນາະ ເຮັດແຕ່ຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ເຮັດນຳກັນຊ່ອຍກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໜັກກໍຊ່ອຍກັນຫາບເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຍາບກໍໃຫ້ຜົວດຶງ.
ໂດຍ. ບໍ່ແມ່ນມາແລ້ວຊິເວົ້າອັນນັ້ນວ່ານີ້ເນາະ ແບບວ່າເຈົ້າເປັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ຄັນຊິຕ້ອງຮັບໄດ້ສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນຫັ້ນນະ. ແມ່ນຊິມາແບບຢູ່ເຫິງໆ ແລ້ວມາເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ວ່າເຈົ້າເປັນແບບນັ້ນແບບນີ້ ຂ້ອຍເອົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ. ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າ.
ແມ່ນ ຕ້ອງຮັບກັນໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຮັບໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນໄດ້.
ໂດຍ.
ຈັ່ງມາຈັ່ງຄຸຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າຊິເປັນໝູ່ເປັນຄູ່ ຫຼືເປັນເພື່ອນເປັນແຟນກໍວ່າກັນ.
ໂອ້ ເປັນໝູ່ຫັ້ນໄດ້ເບິດ ທັກມາໄດ້ ເປັນໝູ່ເປັນຫຍັງກໍໄດ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ຖືໂຕອີ່ຫຍັງ.
ໂດຍ.
ແຮງຢາກໃຫ້ມີໝູ່ຫຼາຍໆນະ ມັນຈັ່ງມ່ວນຫັ້ນນະເນາະ ແບບວ່າໄປທາງໃດກໍມີໝູ່ແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ ມີຢູ່ທຸກບ້ານທຸກເມືອງແຮ່ງດີເນາະ ໝູ່ຄູ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ຮູ້ຈັກຄົນຫຼາຍໆແຮ່ງດີພີ່ນ້ອງ.
ບາງທີກໍມີໝູ່ຢູ່ສະຫວັນ ເວລາເປັນບຸນເປັນງານໃຫ້ເຂົາເຈົ້າອອກມາ ເຂົາກໍບໍ່ອອກ ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍວ່າງຫັ້ນນະ. ບາງທີກໍຊື້ ບາງທີຊື້ຊີ້ນໄວ້ຖ້າເຂົາແບບນີ້ ວ່າເຂົາຊິມາ ບໍ່ໄດ້ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ມາ. ເຂົາວ່າເຂົາຄາ
ບໍ່ ວຽກ ອີກຢ່າງມັນກະ ບາງທີເຂົາກໍຄາວຽກ ແລ້ວມັນກໍໄກອີກຫັ້ນນະ.
ເຂົາຄາວຽກ ເຂົາຍັງຢູ່ ເຂົາມີແຕ່ໃຫ້ເຂົາໄປຫຼິ້ນນຳເຂົາ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າງ ບັດນີ້ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ວ່າງ ມີພາລະໜ້າທີ່ໃຜມັນ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍບໍ່
ເຮົາບໍ່ຢູ່ບ້ານນອກແຮ່ງບໍ່ວ່າງແລ້ວນີ້ ມຶງດູດີນະນີ້.
ແມ່ນ.
ຄືເຈົ້າແຮ່ງບໍ່ວ່າງແລ້ວນີ້.
ໂດຍ.
ທີ່ຈິງນີ້ເຈົ້າຂອງນີ້ເຮັດໃຫ້ວ່າງກໍວ່າງຢູ່ ຫາກຄົນດຸຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຊື່ບໍ່ເປັນ. ຫາກບໍ່ໄດ້ອຶດເຂົ້າອຶດນ້ຳເນາະ ແຕ່ລະປີກະເນາະ. ອຶດຢູ່ບໍ່?
ພໍຢູ່ພໍກິນ.
ໂອ້ ຄັນບໍ່ເຮັດນາແຊງນີ້ ພໍຢູ່ພໍກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຫາກຢາກເຮັດ.
ຢາກເຮັດ ເພາະວ່າບາງທີກໍນາແຊງນີ້ເຮັດແລ້ວກໍແບບວ່າຂາຍແລ້ວຊິໄປຈ້າງເຂົາໄປໄຖນາຍາມຝົນຫັ້ນນະ ໄປໄຖນາປີຫັ້ນເດ້ ແບບນີ້ຫັ້ນເດ້.
ໂອ້
ເຮົາຊິໄດ້ມີໂຕຊ່ອຍ ອັນໄປເອົາໂຕນີ້ໄປຊ່ອຍອັນນີ້ຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ໄຖຫຸດໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ ໄຖຫຸດໄຖດຳຫັ້ນເດ້.
ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ຈັກແບບວິທີຫາເງິນເນາະ ຊ່ອງທາງຫາເງິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫາກນາເພິ່ນກໍສັບວ່າມາຢູ່ກາງໝູ່ກະດອກກະເດຍແທ້ ນາແມ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຫາກມາເອົາຢູ່ກາງໝູ່ ຜູ້ຫົນທາງຢູ່ນອກຜູ້.
ມັນອອກ ມັນລຳບາກ ວ່າຊິອອກຊິ ເຂົ້າ
ເຂົາເຈົ້າ ຂາຍແລ້ວ ກໍເລີຍຊື້ເພິ່ນ ສະໄໝແຕ່ກີ້ພໍ່ຊື້ 15,000 บาท
ໂອ້ ດົນແລ້ວບໍ່ ຈັກປີແລ້ວ?
ໄດ້ແຕ່ພໍ່ຍັງບໍ່ໄດ້ເສຍພຸ້ນລະ ໄດ້ຍັງນ້ອຍໆນະ ແຕ່ກີ້ຫາບກ້າມັນມີນາອີກທົ່ງໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນ 17 ໄຮ່ ນ້ອງຫັ້ນ <coughs> ຫາບກ້າມາແຕ່ພຸ້ນ ໃຫ້ຂ້ອຍຄຸມໃຫ້ເອົາຜູ້ລະເບື້ອງລະ 15 ມັດນະ <laughs> ນ້ອງຈົນໄຫ້ຫາບກ້າຂຶ້ນມານາໂຕນີ້ເດ້.
15,000 บาทก็หลายปีเลยเนาะ
ໂດຍ.
สองไร่นี่บ่ 15,000 บาทນະ?
ໂດຍ ແຕ່ກີ້ມັນມີຫ້າໄຮ່ແລ້ວ ບັດນີ້ກໍມັນດູດ.
ໂອ້ ອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແປງເປັນໄຮ່ດຽວເບິດ.
ແປງເປັນສອງໄຮ່ ອັນນີ້ເລີຍຈົ່ງວ່າຊິປຸກຖຽງແລ້ວບໍ່ໄດ້ປຸກ.
ອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂນນນີ້ເຄີຍປຸກຖຽງຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ເຄີຍ.
ໂອ້ ເຮັດໄວ້ຊື່ໆ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຫາກອັນນາປີເຈົ້າກໍມາເຮັດຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ນາປີລະໃຫ້ເອື້ອຍ ນາແຊງລະວ່າຊິເຮັດ ເອື້ອຍວ່າຊິເຮັດ ແລ້ວເຂົາກໍເລີຍວ່າ ເຈົ້າເຮັດລະນາປີລະຂ້ອຍຊິເຮັດ ເຂົາວ່າຊີ້.
ອໍ ໃຜອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງບໍ່ຍ່າງມານີ້?
ຍັງ.
ຄົນດຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນດຸ ຄົນດຸຄົນຂະຫຍັນປະຈຳບ້ານ ແມ່ນເຈົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ. ຕົ້ນຫຍັງອັນນີ້ ບ້ານເຈົ້າເອີ້ນຕົ້ນຫຍັງ?
ຕົ້ນໂພ.
ຕົ້ນໂພບໍ່?
ກັບຕົ້ນຈຳພໍ.
ບໍ່ແມ່ນຕົ້ນໄຮບໍ່?
ບໍ່ ເອີ້ນບໍ່ຄືກັນ.
ແຕ່ຍາມນີ້ບໍ່ມີປາເນາະ ຍາມນານີ້ ໂດຍ ຍາມຝົນນີ້ຄືຊິມີເນາະ ເຂົາວ່າແຖວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນບໍ່ມີປາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ຳມັນແຫ້ງແລ້ວ ຄືນ້ຳເຂົາເຈົ້າປ່ອຍມານຳຄອງຊື່ໆ.
ໂດຍ ມັນມີກໍມັນຍັງບໍ່ໄດ້ລົງມາຮອດພີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າມັນມີຫ້ວຍມີຮ່ອງຢູ່ບໍ່ແຖວນີ້ນະ?
ຫ້ວຍກໍພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ໄປທາງລຸ່ມ.
ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງສາວສົມຫວານເພິ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຖ້າເກີດວ່າຜູ້ໃດຢາກເປັນໝູ່ເປັນຄູ່ເນາະ ຢາກເວົ້າຢາກຄຸຍ ແລກປ່ຽນຄວາມຄິດຄວາມອ່ານກັນ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນກັບເພິ່ນກໍທັກມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຮົາຈະເອົາເຟສບຸກລາວໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າລາວກໍມີເຟສ ແຕ່ວ່າລາຍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສກັບແອັບ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າສູ້ໆເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກຫັ້ນແຫຼະ ກັບໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກ ແລ້ວກໍໃຫ້ໄດ້ເຈີຄົນທີ່ວ່າຈິງໃຈຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພ້ອມທີ່ຈະ
ໂດຍ.
ຢູ່ຄຽງຂ້າງກັບເຮົາໄປວ່າຊັ້ນຊະ. ເພາະວ່າສະໄໝຄູ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຕາມຍຸກຕາມສະໄໝມັນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາແບບວ່າຊິເປັນຫຍັງກໍຕາມແຕ່ ຂໍແຕ່ເປັນຄົນດີເນາະ ເຮັດແຕ່ສິ່ງດີໆ
ໂດຍ.
ບໍ່ໄປຜິດໄປເລວ ບໍ່ໄປພານກັບຜູ້ໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍມີຄວາມສຸກແລ້ວເນາະ. ເປັນຫຍັງກໍຕາມແຕ່ ຂໍໃຫ້ເປັນຄົນດີ ທຳແຕ່ສິ່ງດີໆເນາະ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າມີຄວາມສຸກເດີ.
ໂດຍ.
ກັບຊີວິດທີ່ມີຢູ່ ກັບການໃຊ້ຊີວິດປະຈຳວັນຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ວ່າຊິໄປໃສມາໃສ ເຮັດຫຍັງທຳຫຍັງກະຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນຊິມີຄວາມສຸກໄປກວ່ານັ້ນກໍຄື ຂໍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ມີຄູ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ສາທຸ.
ໂດຍ ໃຫ້ເຈົ້າມີຄູ່ ໃຫ້ມີຄູ່ຊີວິດ ຄູ່ກິນຄູ່ສ້າງ คู่สม เขาเรียกว่าคู่ ที่จะมา แบ่งปัน ความทุกข์ความลำบาก แล้วก็ความคิดความอ่าน นะ เนาะเขาเรียกว่าคู่ชีวิต
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนคือว่าอยู่ในหาเป็นฟาร์มหมูบ่ แม่นบ่
เขาเจ้าอันนั้นเด้ เขาเลี้ยงหมู
โดยโอเคเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงหักแพงแบ่งปันพี่น้องเอาไปแล้วสำบายดีสะสมสบายดี
สบายดี
โดย